ฟูจิครับมีผลวิจัยกาแฟเกี่ยวข้องกับมะเร็งอย่างน่าสนใจ เรามาดูผลวิจัยจากนิตยสารวารสารการแพทย์ ซึ่งประกาศออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองครับ ไหนๆที่เราพูดกันมาเราต้องเอาผลวิจัยมาคุยกันดีกว่า นิตยสารนี้ชื่อว่า International Journal of Cancer พูดถึงเรื่องมะเร็งครับ ทดลองเรื่องเอาคนที่เป็นมะเร็งแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า คน เป็นมะเร็งระยะ หนึ่ง ถึงระยะ สาม เป็นมะเร็งลำไส้ เราก็เลยมาตั้งคำถามถามข้อมูลต่างๆครับว่าหลังจากที่กินกาแฟแล้วเขาดีขึ้นไหมเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรือมีการเสียชีวิตมากขึ้นไหมปรากฏว่าผลวิจัยเป็นอย่างนี้ครับ คนที่กินกาแฟ หนึ่ง แก้ว กับคนที่กินกาแฟ สี่ แก้ว ปรากฏว่าคนที่กินกาแฟ สี่ แก้วมะเร็งกลับมาเป็นใหม่เนี่ยลดลงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนเรื่องการเสียชีวิตเป็นไงบ้างครับ คนที่กินกาแฟนะครับวันละ สองถึงสี่ แก้ว จะมีการเสี่ยงจากการเสียชีวิตน้อยลงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่ผ่านมาก็มีแต่คนบอกว่ากินกาแฟดี กินกาแฟไม่ดี เราจะเชื่อใคร เลยมีผลวิจัยออกมาครับจากนิตยสารการแพทย์เลยนะ ถ้าเพื่อนๆต้องการรู้ข้อมูลมากกว่านั้น ลอง search เข้าไปในอินเทอร์เน็ต search คำว่า International Journal of Cancer และในนั้นจะมีกราฟเขียนอีกครับว่าคนที่กินกาแฟเยอะจะมีการกลับมาเป็นมะเร็งใหม่เนี่ยลดลงครับ ส่วนกราฟอีกอันครับพูดถึงเรื่องการกินกาแฟเมื่อเปรียบเทียบกับการเสียชีวิตนะครับเขาเขียนว่านะครับกิน หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมีความเสี่ยงของการเสียชีวิตเนี่ยน้อยลงก็จริง แต่ถ้าเกิน สี่ แก้วการเสี่ยงของการเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลง นั่นหมายถึงก็คืออยากจะสรุปก็คือว่าวันหนึ่งเราควรจะกินกาแฟอยู่ในประมาณ สี่ แก้วจะช่วยในการทำให้คนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยมีการเสี่ยงการเสียชีวิตน้อยลงด้วย และมีการกลับมาเป็นใหม่น้อยลงด้วยครับ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลย เป็นประโยชน์ต่อพวกเรามากๆเลยใช่ไหมครับ ก็มีคำถามต่อว่า แล้วคนที่ไม่เป็นมะเร็งจะกินกาแฟและป้องกันได้หรือเปล่า ก็มีผลวิจัยต่ออีกครับว่านี่ฮะกินกาแฟจะป้องกันโรคมะเร็งตับ และป้องกันมะเร็งมดลูก และป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างดีมากๆเลย เป็นของกินที่ป้องกันมะเร็งตามธรรมชาติอย่างดีมากๆเลยครับ ก็มีคำถามต่อครับว่าผมกินคาเฟอีนไม่ได้จะทำยังไงครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยกินกาแฟและใจสั่นครับ ไม่ชอบกาแฟเลย แต่พอผมรู้ผลวิจัยนะทำให้ผมในช่วงนี้เพิ่งเริ่มกินกาแฟประมาณ สามสี่ เดือนแล้วฮะ เพราะอะไรครับ เพราะเราป้องกันได้ แล้วก็คนที่เป็นแล้วก็สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ยากด้วยครับ คนที่แพ้กาแฟทำยังไง หรือใจสั่นทำยังไง วิธีของผมก็คือนะฮะ ตอนแรกก็คือนี่คือกาแฟของญี่ปุ่นเนาะ มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยนะแบบผงผงแล้วก็เป็นแบบแก้วแบบนี้นะฮะ ผมก็เลยไปดูผลวิจัยต่อครับว่ารู้ไหมครับว่าการกินกาแฟเนี่ยมีข้อเสียอย่างนึงก็คือนะฮะมันจะทำให้น้ำในร่างกายเราเนี่ยขับออกมาเยอะเกินกว่าที่เรากินไป สมมติเรากินกาแฟไปหนึ่งแก้ว น้ำในร่างกายเราจะถูกขับมากกว่าหนึ่งแก้ว ดังนั้นทำให้เรานะเกิดปัญหา วิธีการกินที่ดีก็คือการกินกาแฟไปด้วย และกินน้ำไปด้วย สมมติถ้าเรากินกาแฟหนึ่งแก้ว เราก็ต้องกินน้ำหนึ่งแก้วตามไปครับ แล้วในช่วงที่เรากินกาแฟทำให้เราฉี่เยอะนะเพื่อนๆอย่าตกใจ มันจะขับน้ำที่อยู่ในร่างกายออกมาเยอะครับ แล้วคนที่กินแล้วเกิดการหัวใจเต้นเยอะวิธีการทำนี้ฮะ จิบจิบนิดๆจิบ นิดนิดเดียวพอ แล้วเราก็กินน้ำพอ ค่อยๆปรับค่อยๆปรับให้เราชินขึ้น จิบไปนะห้านาทีแล้วค่อยจิบใหม่หรือสิบนาทีแล้วค่อยจิบใหม่คนที่แพ้กาแฟหรือกินกาแฟแล้วใจสั่นอาจจะใช้เวลาสองชั่วโมงในการกินเปลี่ยนเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงค่อยๆจิบกินจิบกินจะดีกว่าทำให้เราค่อยๆกินกาแฟเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆหมายถึงอะไรครับเราจะแข็งแรงจากการกินกาแฟมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆครับดูผลวิจัยในนี้บอกมาอีกครับว่าฤทธิ์ของกาแฟเนี่ยฮะคนที่กินกาแฟแล้วเรานอนไม่หลับเขาบอกว่าฤทธิ์ของกาแฟเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณหกชั่วโมงก่อนนอนเพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าเราจะนอนเที่ยงคืนให้เรากินกาแฟ ถึงหกโมงเย็นเท่านั้น หลังจากนั้นอีกหกชั่วโมงพยายามอย่ากิน แต่คนที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกาแฟเลยก็กินตามสบายเลยนะฮะแนะนำสำหรับคนที่ยังเพิ่งเริ่มกินกาแฟแรกๆฝึกกินกาแฟแรกจะได้เป็นประโยชน์ครับกินกาแฟเก่งก็คือเราจะมีภูมิต้านทานต่อสู้มะเร็งตามธรรมชาติอย่างดีมากๆเลยนะมาดูต่ออีกเรื่องนะฮะการเลือกกาแฟครับผมขอจิบไปก่อนแล้วกัน อืม กินตามวิธีการเลือกกาแฟรู้ไหมว่ากาแฟสำเร็จรูปเนี่ยนะที่มันมีนมมีน้ำตาลเอาออกไปที่เป็นผงพวกนี้บางทีเพื่อนๆอาจจะต้องสืบดูนะครับดูสลากหน่อยครับว่ามันมียากันบูดไหมส่วนใหญ่มันมีการใส่ตัวค่าปรับ พี เอช นะก็คือปรับกรดอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นไม่ได้เป็นกาแฟคั่วจะดีที่สุดครับแล้วไม่ใส่น้ำตาลแล้วไม่ต้องใส่นมครับนมน้ำตาลพวกนี้จะทำให้เราเป็นโรคเบาหวานทำให้เราเป็นโรคอย่างอื่นแทนนะฮะต้องระวังถ้ากินเพียวๆได้จะดีมากๆเลยครับถึงไงก็ตามก็ยังมีบางคนที่กินกาแฟไม่ได้เลยนะในโอกาสหน้าผมจะมาเล่าเรื่องกินอะไรที่เทียบเท่ากับกาแฟแล้วมันเป็นอาหารธรรมชาติซึ่งจะได้ป้องกันมะเร็งหรือโรคร้ายต่างๆหรือคนที่เป็นแล้วเราจะกินอะไรที่มันมีความสามารถเทียบเท่ากาแฟหรือมากกว่ากาแฟติดตามให้ดีๆครับผมจะเอาข้อมูลที่มาจากต่างประเทศที่เพื่อนๆบางทีอาจจะหาในประเทศไทยไม่ได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับก็ให้ติดตามหรือไม่ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆเราจะได้แข็งแรงแล้วก็ป่วยยากครับคนที่บอกว่ากินอะไรก็กินไปยังไงก็ตายจะบอกให้เลือกได้ครับตายแบบสบายหรือตายแบบทรมานถ้าป่วยคุณจะทรมานมากนะครับแล้วก็ติดเตียงแล้วเสียเงินค่ารักษาอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้เสียชีวิตแบบสบายๆจะดีกว่านะครับป่วยน้อยๆเสียเงินกับการรักษาน้อยๆก็คือการดูแลรักษาตัวเองครับแล้วก็แชร์ให้กับคนรักของเราด้วยครับจะได้เป็นประโยชน์ครับนี่คือผลวิจัยของวารสารการแพทย์ซึ่งเผยแพร่เมื่อไม่กี่วันนี้ครับฝากแชร์นะครับ